รายการทีวีสุดโกงของ ที เอ็ม ที
อะไรเอ่ยหมาไม่กินข้าว หมา ไม่รู้อะเฉลยเลยเฉลยเลย เฉลยหมาไม่แดก อะไรเอ่ยปลาสองหัวแล้วดูน่ากิน ปลา ไม่รู้อะ เฉลยปลาทูน่าก็ทูสองไง ผีอะไรเอ่ยที่ ไม่อยู่ในวัด แต่เข้ามาได้ น่าจะผีเปรตอะ ผิดเฉลยผีเสื้อ
ก็จบรายการนี้ไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
รายการสุดงงของทีเอ็มที
เฮ้เฮ้ เฮ้ยมึงหยิบดาบมาทำไมโอ้โทษทีโทษที อะไรเอ่ย คนกินเนื้อหมา อ๋อคนเวียดนาม ถูกเฉย มาคำถามต่อไป คือ กูชอบกินอะไร อ๋อกินเหล้า มึงนี่ถูกบ่อยจังวะ กูปวดหัวกับมึงแล้วกูไม่เล่นกับมึงแล้วนะ บายไปแล้ว